สวัสดีค่ะผู้ชม Wènwěr วันนี้นะคะจะเพลงของวง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
RedSpin นะคะ ชื่อเพลงว่าหยุดดิ
เออหยุดดิ หยุดดิ
ไปดีกว่า ทำไมดุจังวะ
หยุดได้แล้ว
คนหายไปปะเหมือนเลยแค่
อืม สวยอ่ะ
อืม
โอ้
แซ่บนะ หลอนอะหลอนหูอะ โอ้เดีย
สวยมากอ่ะ
อืม แต่จำไม่ได้ว่าใครหายไป
มึงเราจำน้องๆมาได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าเหมือนมันมีมากกว่านี้อะ
แต่รู้ว่าเออจำนวนคนนะมันหาย
มีหกคนปะ เหมือนหายไปสองคนไหมอะหรือเขามีห้าวะ
ไม่รู้ แต่ความรู้สึกคือเหมือนค่อยๆลดลงไปอ่ะ เออ แล้วเราก็
อ๋อมีคนนึงฉันชอบแต่ ที่ฉันชอบอะหายไปแต่ฉันจำชื่อเขาไม่ได้ แต่ฉันชอบนะแบบ โตขึ้นอะ
อืม คือแบบโตแบบ
อืม
หรือว่าเพราะว่าเพลงล่าสุดที่เราฟังคือไอ้ ชอบความเหงามันอาจจะให้ feel ที่แบบ มันเป็นเพลงช้ามันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้โตมากอะไรเงี้ยพอมาเจอเพลงนี้ก็เลยแบบ
ดูโตใช่ ด้วยท่าเต้นด้วยแหละ
เพลงนี้คือแซ่บเลย
จริง ชอบว่ะ เท่อะ
เออ Stop
Stop it Stop it หรือว่า feel แบบ girl crush อะ แก๊งแบบแก๊งเพื่อนสาวอะไรเงี้ย
อืม
ทำดีนะ
มีความแสบๆซนๆหน่อย
เออ เลยอยากรู้เลยว่าแบบอันนี้คือแบบ มีคนออกจากวงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าคำนี้มีแค่สี่คนอะไรเงี้ย อ้าวแต่ว่า อันอื่นก็มีห้านี่นะ เห็นปะ อาจจะ comeback นี้ มีแค่สี่
อืม ไม่สามารถ
ไม่สามารถตอบได้
เออคือไม่รู้อะเราไม่ได้ตามแบบไอ้นี่ไง
เออเพราะอันอื่นมันโอ้แต่
อันอื่นมันนานไง
เออเพราะว่ามัน6 เดือนที่แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาแบบว่าได้ต่อสัญญาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยนะคนเนี้ยคนที่ฉันชอบอะ คือเหมือนว่าคนที่เราชอบมาหายไปแต่เราไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
เออไม่รู้เขาชื่ออะไรแล้วเขาก็เขาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่รู้ก็บอกหน่อยอยากรู้เฉย
เออก็มาให้ข้อมูลกันได้นะคะ
ๆใช่
แต่โดยรวมคือเพลง เขาเรียกว่าอะไรอะ เรา RedSpin ไม่มีเพลง feel ประมาณนี้เลยนะ
แนวประมาณนี้ใช่ใช่อันนี้คือครั้งแรก
ถือว่าแบบ
ทำได้ดีนะ
เปิดแบบ คือเหมือนไม่ต้องสนใจอะไรมาก เต้นแบบให้แซบให้มันเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ
แต่แบบโหยแซบขึ้นเยอะเลย
จริงๆคนละ feel เลยอะ กับเพลงที่ปล่อยมาเพลงอื่นอะ
เพลงแรกๆก็ไม่ใช่ feel นี้ไม่มี feel นี้
อันอื่นมันน่ารักมันมี feel มีความน่ารักมีความแบบ
เออ
อันนั้นอยู่
ก็คือถือว่าดีแล้วก็ว้าว
โตแล้วไงก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ ปรับลุคปรับลุค
อืมไม่ธรรมดา
ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของสาวๆ RedSpin ก็ลองเข้ามาฟังกันดูนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย